Story เยอะมาก มีเรื่องราวเยอะมากเกี่ยวกับการ กินเอาอย่างนี้ดีกว่าการกินที่ผู้คนสนใจ ส่วนเราสนใจวันนี้ก็เอามีผักด้วย มีเนื้อนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้กินเนื้อก็คุยเรื่องผัก ผักนี่อะไร kale
เคล
มันมีจุดเด่นอะไร
ดีกับสุขภาพ
ดีเพื่อสุขภาพ Kale นี่เมืองตลาดเมืองไทยมีขาย
นี่ปลูกประเทศไทย
ปลูกประเทศไทย แต่ว่าถ้าเกิดไปร้านอาหารทั่วไปที่ไม่ใช่วิลล่ามาร์เก็ต จะเจอไหม kale นี่เขาขายกันทั่วไปป่ะ
ไม่ทั่วไป
ไม่ทั่วไปนั่นสิผมว่า kale นี่มันค่อนข้างจะฝรั่งฝรั่งหน่อย ใช่ป่ะ
แต่ที่ประเทศไทยปลูกได้นะครับ ที่
ปลูกได้ละ
ปลูกได้
โอเค
ผมเป็นไทยแท้ๆก็กินมีผลประโยชน์นะครับ
แล้วมันมีจุดเด่นยังไง อันเนี้ย พูดดังหน่อยก็ได้ครับ <laughs> เมื่อกี้นี่ไม่เห็นเป็นอย่างนี้นะเมื่อกี้ตอนนี้เขาอาจจะตื่นกล้องนิดหน่อย
มีลูกค้ามาขอบคุณด้วยลูกค้าบอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะที่ก่อตั้ง
นี่แฟนคลับ
ซีเรียล
แฟน
ที่นำเข้ามาอร่อยมาก
อะไรนะซีเรียลเหรอ
ซีเรียล
อ๋อโอเคถามเขาหน่อยถามเขาหน่อยว่าซีเรียลกินชุดไหนไป
ฮัลโหล เฮ้ยติดเต้นตอบไม่ถูก
ไลฟ์ครั้งแรกแล้วแต่ผมบอกได้เลยนะ นี่คุณได้ดูอะไรประวัติศาสตร์เพราะคนนี้อีกหน่อยจะไลฟ์ไม่หยุด
เนี่ย
ผมรู้แล้วก็นี่พลังงานดีมากแล้วอีกหน่อยนะเขาจะขายของไม่หยุดเขาจะ engage ลูกค้าไม่หยุดผมบอกได้เลยนี่แต่วันนี้เขาเมื่อกี้นี้ผม test ละกล้องออกกล้องโคตรเก่งอ่ะ เมื่อกี้นี่ถามก่อนลูกค้าถามบอกถามลูกค้าหน่อยว่าซีเรียลอันไหน ที่เขาซื้อไป
ฮัลโหลซีเรียตัวไหนครับแบรนด์อะไร
เออ
อ่าคุณนวลศรีตอบหน่อย
<laughs>
<laughs> นี่มีคนคอมเมนต์อีกแล้วผลไม้นำเข้าคุณภาพดีค่ะนี่โอ้
เออเห็นไหม
แฟนๆมาใหญ่เลย
เออแฟนๆให้เราเรียกเขาว่าแฟนคลับ ต่อไปนี้เราเรียกว่าวิลล่าแฟนคลับ
อ่า
เออวิลล่าแฟนคลับ ไม่ได้เรียกว่าลูกค้า เรียกว่าแฟนคลับ เหมือน Apple มีแฟนคลับ มี fanboy อ่ะเขาเรียก Apple fanboy นี่เรามีวิลล่าแฟนคลับ นี่คือสตีฟจ็อบของวิลล่ามาร์เก็ต
นี่
คือนี่คือผู้ก่อตั้ง <laughs> ใช่ไหม คุณดูเดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะดูอาหารนะ
นี่
คุณดูวิธีการแต่งตัวของเขากัน นี่ครับสูทเต็มยศนะ ใส่ไทนะ แต่ขาสั้นเว้ย แล้ว ไม่ธรรมดา แต่คุณดูทรงผมนี่ ทรงผมนี่ตรงนี้ไถเกลียนหมด เขาบอกเขาเลียนแบบผมด้วยนะ โอ้ยเกลียนหมดมีแต่ข้างบนเนี่ยหนาๆอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหม ดูวัยรุ่นมากนะคนเนี้ยไม่ธรรมดา โอเค อ่ะช่วยบอกหน่อยว่าไอเนื้อวากิวนี่มันมี special ไงนี่เพจพี่ไม้ยังเนี่ย
ใช่มาแล้ว
สวัสดีวันนี้ผมจะมาโค้ชนะครับทุกคน
600กว่าคนละ
โอ้วันนี้จะมาโค้ชใครนี่ต้องได้รับผมได้รับเกียรติเลยนะ
โอ้
อืม
จาก คือคุยกันมานานแล้วผมส่องภาษาจิตไปแล้วบอกต้องมาหาผมได้แล้ว
อืม
นี่ได้รับเกียรติจากคุณสุรพงษ์ภูสนาคมนะครับเป็นเจ้าของวิลล่ามาร์เก็ตผู้ก่อตั้ง
อืม
แล้วลูกชายยืนอยู่นั่น
นี
ลูกชายคุณพิ่สิทธิ์ตอนนี้เป็น CEO แล้ว คนนี้นะคนลูกชายจบ MIT นะเว้ยไม่ธรรมดานะเว้ยจบ MIT วิศวะ Mechanical Engineering ไม่ธรรมดานะเว้ยคนจบ MIT มีกี่คนประเทศนี้มีน้อยมาก อ่ะแต่ว่ากลับมาที่นี่ก่อน คนเนี้ยเป็น brand ambassador ที่เจ๋งที่สุดแล้ว
อืม
ของวิลล่ามาร์เก็ต
อืม
อ่ะไหนแนะนำหน่อยนะครับว่า นี่ผมสอนพวกคุณด้วยนะสอนแฟนเพจของผมด้วย สอน ไลฟ์ขายของทำยังไง
อืม
เดี๋ยวคุณดูนะอย่างแรกเลยเล่า story เล่า story นี่เล่าเรื่องราวอยู่ดีเนี่ยมาโชว์สเต็กเนี่ยคนก็งงๆว่าเอ๊ะทำไมวากิวนี่แม่งต้องแพงวะทำไมโน้คือวากิวทำไมมันแพงขนาดนี้
มีแต่คนบอกว่าชอบมากๆเลยค่ะดูวัยรุ่นสุดๆ
<laughs> นี่แหละ คุณว่าต้องจ้างพริตตี้ไหมเนี่ย
โอ้ยต้อง
วิลล่ามาร์เก็ตต้องจ้างพริตตี้ไหมไม่ต้องเลยคนนี้เลย
ดูดิโอ้โหวัยรุ่นสุด
<laughs>
คุณพงษ์หล่อเหมือนเดิม
นี่แหละ brand ambassador ตัวจริงของวิลล่ามาร์เก็ต อ่ะไหนคุณปล่อยของหน่อยสิปล่อยของหน่อยทำไมวากิวอันนี้นะครับวากิวอ่ะ
ก็วันนี้
โชว์คนหน่อยว่าทำไมวากิวอันนี้มันจะต้องมันถึงอร่อยมันดียังไง
อันนี้เป็นเนื้อที่ ยุยซี่ที่สุดแล้วก็เราก็กินได้รสชาติดีที่สุดนะ วันนี้ก็อยาก จะมาโชว์ให้อาจารย์บัณฑิต enjoy
ผมซื้อคนแรกผมเป็นคนซื้อคนแรก
ๆนี่คือคนแรกนะ
อันนี้ก็เป็นสันใน ที่ วากิวเหมือนกันอันนี้ก็นิ่มมาก อร่อยมากนะแต่ราคาแต่แพงนิดหน่อย
ไม่แล้วมันต่างกันยังไง
แต่สันในมันนิ่มอยู่แล้วมันดีธรรมดามันดีมากนะแต่นี้ตัวนี้ก็ทำตัวอีกห้าตัวนี่คือ สเต็กเบอร์เกอร์สเต็กเบอร์เกอร์นี่คือเนื้อบดแต่ทำจากเนื้อสเต็กมันสามารถแทนสเต็กนี่ได้แต่มันง่ายทุกแก่ทุกคนที่
โอ้
900คนละ
อร่อย
อ่ะลูกค้าถามแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยว
อืม
เคลแบบในไลฟ์แพ็คเท่าไหร่หรอคะ
เห็นป่ะ
ราคา
ผมบอกแล้วนะ เมื่อกี้นี้ก่อน
99 99
เท่าไหร่นะ
99
อ้าวเคลนะ
99 ใครสนใจเสียบ
อ้าว Baby Kale นะคะ 99 บาทนะ
อากา
โอเค
มีขายที่วิลล่าทุกสาขา
ไปได้เลยทุกสาขา
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก่อน ผมจะสอนพวกคุณด้วยที่มาดูไลฟ์เนี่ย คือ ก่อนไลฟ์นะจ๊ะ
อืม
คิดราคาไว้เลย เมื่อกี้ผมบอกว่า นี่นะ ยังไงก็ขายเนี่ยขายหมดแน่นอน
อืม
คือคิดราคาเขาไม่เชื่อว่าขายได้ไงเขาจึงบอกต้องให้คนไปซื้อที่ร้าน
เออ
แล้วผมบอกว่า เนาะคุณมันจะเรียกเขาน้อง
ตอนนี้มันเด็กมากเลยอะน้องแล้วนะ
ปีนี้25
อันนี้ผมจะบอกว่า
ในเพจอาจารย์บอก CFK แล้วค่ะ
<laughs> ผมบอกหมดแน่นอน หมดที่จะบอกว่า เวลาขายเนี่ยจำไว้นะ ภาษาอะไรที่เป็นภาษาเก่าแล้วของคนในโลกออนไลน์ ภาษาอะไรรู้ป่ะ
อืม
ถ้าใครๆอยากซื้อให้ไปซื้อที่สาขาโน้นนี้
อ่า
นี่คือภาษาเก่า รู้เลยว่าคนนั้นไม่ได้อยู่ในโลกใหม่ โลกใหม่คืออะไรป่ะ ใครอยากได้โอนเงินค่ะ CF
ใช่
นั่นแหละ จ่ายตังค์เลย
อืม
ส่งทันที ส่งภายในจุดๆๆอะไรอย่างนี้นี่คือโลกภาษาใหม่
อืม
เมื่อกี้คุณสุรพงษ์เขาห่วงมากเลยว่า เอ๊ะแล้วลูกค้าจะไปซื้อที่สาขาไหน แล้วสาขานั้นเขาจะอะไร
มีไว้ยังไง
<laughs> ไม่เลยจ้ะ ในโลกออนไลน์นะจ๊ะ CF เดี๋ยวนี้เลยจ้ะ <laughs> นั่นแหละ อ่ะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเมื่อกี้สอนต่อ
อืม
สอนต่อสอนแถมไปให้คนที่มาดูด้วย ว่า เราต้องเล่า story สินค้าของเรา อ่ะ อันนี้เนี่ย โอเค ผมถามคำหนึ่ง ทำไม ใครมีคำถามถามมาด้วยนะ เกี่ยวกับเนื้อนะ
อืม
ทำไมเนื้อวากิวถึงได้แพงกว่าชาวบ้านเขาทำไมถึงว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมีเนื้อวากิวแม่งเป็น300 400แล้วทำไมเนื้อวากิวถึงได้แพงกว่าชาวบ้านเขา
มันมีรสชาติที่ดีกว่าและนิ่มกว่า
นิ่มกว่า
รสชาติมันจะดีกว่า ยุยซี่กว่า
แล้วคุณสุรพงษ์ชอบอันไหนอันเนี้ยสองอันเนี้ยอันไหนดีกว่า
อัน
สามอันเนี้ยชอบอัน
ชอบทุกอันเลยค่ะ
ชอบทุกอัน <laughs> แล้วอันนี้มันแตกต่างกันอันนี้เนื้อสไลด์
เนสอะไรว่าก็เหมาะกับทำทุกอย่างสุกี้เยกี้ก็ได้จะทำผัดกะเพราก็ได้ ทำได้ทุกชนิด
โอเค
แต่ สะดวกดี
นี่ผมสอนทุกคนด้วยที่มาดูเพจผมนะ คุณจะต้องซูมเข้าไปในสินค้า คุณจะต้องซูมใช้มือถือซูมเข้าไปในสินค้า เพราะว่าคนจะได้น้ำตาไหลเราอย่านอนพอซูมเข้าไป
น้ำลายไหล
ลาย
น้ำลายไหล
น้ำตาด้วยน้ำตาด้วย
น้ำลายไหล
นี่แล้วเวลาซูมเข้าไปอย่าลืมให้แสงมันชัดๆคราวนี้เราก็ต้องมูฟไปที่แสงพอดีแสงมันเริ่มใหม่
อ่าที่แสะ เออ
เนี่ยถ้าเกิดแสงมันชัด
ว้าว
มันก็น่ากินเห็นปะ
อืม
นะแสงมันชัดๆถ้าแสงมันไม่ชัดมืดๆมันก็ไม่มีใครอยากกิน
อืม
เห็นเปล่าแล้วเนี่ยเห็นนี่มันมีอะไรก็โชว์ก็ดูให้หมด Australian beef rib eye steak grass fed
ว้าว
grass fed แปลว่าอะไรคราวนี้ต้องมาถามผู้เชี่ยวชาญ grass fed แปลว่าอะไร
ก็เป็น ยาที่เลี้ยงด้วยหญ้าธรรมชาติ
อ๋อ
ก็คือเป็นวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าธรรมชาติ
อ่า อาจารย์
ทำไมมันถ้าคนทั่วไปจะไม่รู้ คือคนอย่างเงี้ยเขาชอบบอกว่าทุกคนก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เรื่องนี้เลย
ใช่ผมยังไม่รู้เลยทำไมมันดียังไงและเลี้ยงด้วยหญ้าธรรมชาติมันดียังไง
ก็มาทุกวันเทรนด์ไปว่าทุกอย่างออร์แกนิกจะหญ้าธรรมชาติมันไม่มีส่วนผสมเกณฑ์อย่างอื่นเราคิดว่ามันเป็นของดึกดำบรรพ์
อ๋อโอเคทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะครับผม Bundit Ungrangsee นะครับกำลังสัมภาษณ์และสอนพวกคุณไปด้วยการขายออนไลน์สอนจากตัวอย่างจริงเลยแล้วก็กำลังสัมภาษณ์แล้วก็ coaching นะครับ coaching คุณสุรพงษ์ภูชนาคมซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งนะผู้ก่อตั้ง วิลล่ามาร์เก็ตวิลล่ามาร์เก็ตมีมากี่ปีแล้วครับ
45 ปี
45 ปีอยู่มาได้แบรนด์ไหนที่อยู่มาได้45 ปีนี่คือแบรนด์นั้นต้องเจ๋งอ่ะ ใช่ไหมมันส่วนใหญ่ประเทศไทยนี่คือแบรนด์เปิดปุ๊บก็เจ๊งเปิดไม่กี่ปีก็เจ๊งไง อยู่มา45 ปีนี่คือมันต้องมีของอ่ะใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ ยอดขายดีมากเลยที่เล่ามายอดขายในร้านดีมากเลยใช่ป่ะช่วงโควิดเนี่ย
ใช่
ใช่ป่ะ
จะเป็น ยังอยู่ยังเกินเป้า
เกินเป้าเห็นไหมแต่ตอนนี้อยากจะมาบุกออนไลน์ละอยากมาบุกออนไลน์ก็ต้องมาเจอเจ้าพ่อหน่อยเจอ <laughs> เราเขาบอกเขาอยากจะเปลี่ยน retail ใช่ไหม retail คือธุรกิจอะไรขายปลีก ธุรกิจขายปลีกมันเปลี่ยนไปยังไงไหนให้ไอเดียกับพวกเขาหน่อยบอกผมพูดมานานละแต่ว่าคุณสุรพงษ์เรียนกับผมนี่เป็น10คอร์สได้
อืม
คุณสุรพงษ์เท่าไหร่นะ
19
19คอร์ส19คอร์สนั่งคือผมก็แบบเขาก็ถามมาอยู่เรื่อยนะให้ลูกน้องถามมามั่งให้ลูกถามมามั่งว่า ถามคำถามเกี่ยวกับอาจารย์บัณฑิตมาตลอดแล้วผมก็เอ๊ะ ผมก็นั่งคิดส่งกระแสจิตไปว่าเดี๋ยว เราต้องมาเจอตัวกันคุณสุรพงษ์ผมส่งกระแสจิตมาครึ่งปีเพิ่งมาเจอวันเนี้ย <laughs> เพิ่งมาเจอวันเนี้ย ส่วนใหญ่สื่อสารผ่านลูกน้องเขาอะ <laughs> ลูกน้องเขาลูกของผมคุยกันประจำอ่ะ
นี่แฟนๆวิลล่าแฟนบอกว่าอยากฟังเรื่องเล่าครับว่าเป็นมายังไงมั่ง
ใช่คนอยากฟังอยู่แล้ว story ใช่ไหมคนดูกี่คนเพจของ
เมื่อกี้170กว่าแล้วค่ะ
capture ไว้หน่อยครับบอยบอกเขา capture ไว้หน่อย ว่ากี่คนนะ แล้วก็อ่ะไหนเล่าเรื่องของวิลล่ามาร์เก็ตหน่อยว่า เนี่ยเหตุผล อย่าคุณจะต้องรู้นะว่าตอนนี้ ขายดีมาก คนอาจจะคิดว่า ทุกอย่างทุกธุรกิจเนี่ย พังหมดตอนนี้ไม่ใช่ทุกธุรกิจนะ บางธุรกิจ โตใช่ไหมอย่างผมขายออนไลน์โต อ่ะตอนนี้เขาอยากจะบุกออนไลน์ก็มาบอกว่าคุณบัณฑิตอยากได้ 8,000 ล้านภายใน3 ปี โอ้โห เป้าหมายดีมากเจอถูกคนแล้ว
เพราะเชื่อใจอาจารย์บัณฑิตว่าต้องตั้งเป้าให้โตๆให้ใหญ่ๆก่อน
ใช่แล้วใช่แล้ว แล้วก็เรียนกับผม19คอร์สคุณคิดดู
สุดยอด
นะ
ไม่รวมของฟรีอีกนะ
ไม่รวมของฟรีอีกใช่ ของฟรีใน YouTube อ่ะคนเรียนกันเยอะแยะ วันนี้ก็ให้ฟรีอีกนะ วันนี้จริงๆผมสอนเลยเนี่ยหนึ่งไฟนะปกติไฟเนี่ยผมสอนไฟเนี่ยผมใช้แสงธรรมชาตินะใช้แสงธรรมชาติให้ดู แสงธรรมชาติจะดี เพราะว่ามันสวยที่สุด แต่ถ้าไม่มีก็ต้องใช้ไฟช่วยนะห้ามเลยห้ามมืด แล้วคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าสว่างแล้ว คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าสว่างแล้วจริงๆไม่ มันต้อง over สว่าง แล้วยิ่งโชว์ product เนี้ยสมมุติว่า kale เนี้ย อันนี้ผมแกะได้ไหม
แกเลยฮะ
ถ้า kale เงี้ยไหนไหนลองฝึกหน่อยลองฝึกหน่อย ฝึกแกะโชว์ให้เขาดูเลย คือไม่ต้องทำไงก็ได้ยั่วน้ำลายคนให้มากที่สุด ผมช่วย อันนี้ kale นะครับ นี่อ่ะซูมเข้าไป ซูมมาไฟไม่พอใส่ส่องไฟอีก
ไปไม่พอ ไปไม่พอไปด้วย
เอาเดี๋ยวต้องเอา CEO ของเฟล่ามาร์เก็ตช่วยยืมไฟหน่อย
เราจะเชื่ออยู่ไฟหน่อย
นะมันก็ต้องแบบดูแบบเฮ้ยน่ากินไหมอ่ะทีหลังนะต้องมีน้ำพรมๆนิดหน่อย
อ่าให้มันดู fresh
ใช่ไหม เออผักนี่ก็ต้องมีน้ำพรมๆถ้ามันดูแห้งๆก็อาจจะไม่ค่อยน่าซื้ออ่ะ
วิลล่าแฟนเรียกร้องมาแล้ว จะมีไลฟ์ขายขนมไหมคะ
เห็นไหมมันละนี่ คุยกับ
โอ้
โอ้ยอยากกินเลย
เดี๋ยวไปใกล้ๆไฟหน่อยมืด
อ่ะมาไฟ
อืม
โอ้โหสดมาก
นะ
อืม
ไม่มีช้ำเลยอ่ะ
ถ้าจะให้เจ๋งต้องเอาน้ำมาพรมๆครั้งหน้าอ่ะคราวนี้ก็รู้ละพอเราไลฟ์รอบหนึ่งเรารู้ละอ๋อเฮ้ยมันน่าจะพัฒนาตรงนี้ว่ะเข้าใจป่ะ นี่ผมบอกได้เลยที่ทีมงานที่ฟังอยู่นะเออไม่ใช่แฟนคลับที่ฟังอยู่นะ ไลฟ์บ่อยๆ มันจะทำให้คุณเนี่ย เริ่มเห็นว่า เออ พัฒนาอะไรดีวะครั้งหน้า พัฒนาอะไรนึกจะนึกได้ เพราะฉะนั้นไอการกระทำเนี่ยแหละมันเป็นการเวลาลงมือทำเนี่ยแหละมันเป็นการเรียนอย่างหนึ่งด้วย คุณก็เรียนเอง self study นะคุณพัฒนาตลอดอ่ะกลับมาที่นี่ ไออันนี้คืออะไรครับ
อันนี้
สลัด mix baby spicy ทำไมต้อง spicy อ่ะ
เป็นอันนี้เป็น cos
ค่ะคอส
baby cos ตอนนี้ไอ้ตาติ๊กเกอร์ผิด baby cos
อ๋อเบบี้
เบบี้คอส
มันมีจุดเด่นยังไง
คอส
เอาไปทำ
ก็เป็น
มันมีจุดเด่นยังไง
สลัด
ทำสลัดชั้นหนึ่งเลย
อ่า
ชั้นหนึ่งอ๋อมัน
ก็
ใช่
น่ากินนะ มันดู
น่ากินนะ
ออร์แกนิกป่ะอันนี้ออร์แกนิก
โอเค
ออร์แกนิก